มหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ เริ่มแล้ว ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ อิมแพ็ค เมืองทองธานี โดยปีนี้จัดขึ้นในรูปแบบ ไฮบริดอีเวนท์ ที่ผสมผสานระหว่างการเข้าชมงานในฮอลล์ หรือเลือกรับชมจากที่บ้านก็ได้ ภายใต้แนวคิดศิลปะวิทยาศาสตร์และเศรษฐกิจสร้างสรรค์ Art Science Innovation and Creative Economy พบกับเรื่องราวดีๆ นิทรรศการทรงคุณค่า ได้ในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเก้า พฤศจิกายนนี้ ณ อิมแพ็ค เมืองทองธานี ในรูปแบบ ไฮบริดอีเวนท์